โอเคนะผมก็ขอสวัสดีชมกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่รายการ The Xesitz กันอีกรอบนึงนะครับผมก็วันนี้ครับผมผมจะทุกท่านนะครับผมมาอ่าชม map นะครับผมที่กำลังจะเปิดใหม่นะครับผมซึ่งเป็น map อ่าชื่อว่า One Piece Destiny นะผมซึ่งเป็น map One Piece ที่กำลังจะเปิดใหม่นั่นแหละนะครับผมก็อ่าจริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรต่างจาก One Piece ทั่วไปหรอกครับผมแต่อ่ามันพิเศษตรงที่ว่าอ่าภาพในเกมนะผมมันอ่า smooth มากกว่านะครับผมแล้วก็อ่า จี ยู ไอ ต่างๆ อะไร แอนิเมชันต่างๆ ทำได้ดีกว่าแบบ Steve One Piece ดีนะครับผม ซึ่งเป็นแบบที่ดังมากนะครับผม ตอนนี้ Steve One Piece เนาะ ก็นั่นแหละนะครับ พวกผลปีผลปีศาจผลปีศาจอ่า พวกอาวุธนะครับผม ก็อัปเดตเข้าแบบ อัปเดตมาได้สวยมากเลยนะผมสำหรับ One Piece Destiny นะครับผม ก็ดูนะครับ นะ อันนี้เป็นอ่า map demo อยู่นะครับผมที่อัปเดตมาเรื่อยๆนะครับผมที่จะ sneak peek กับอ่า อัปเดตอะไรก็จะแวะๆเข้ามาแต่มันยังไม่แต่มันยังไม่เปิดตัวเต็มๆนะครับผม ซึ่งเปิดตัวเต็มๆก็น่าจะประมาณอ่าไม่รู้นะว่าปีนี้หรือปีหน้านะครับผมผมว่าน่าจะปีหน้าแหละนะครับผมก็เกมมันน่าจะได้ไปสักประมาณ เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับผมก็ตอนนี้กำลังพัฒนาอยู่นะครับผมซึ่งอ่าใครที่อยากได้ Discord นะครับผมของผู้พัฒนาก็ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะครับผมแล้วก็ map นี้ด้วยนะครับใครที่อยากมาลองเล่นอ่า demo demo ดูนะครับผมก็นั่นแหละก็นะครับผมผมจะมารีวิวกันเลยแล้วกันนะครับผมว่ามันมีอะไรพิเศษกว่า Steve One Piece บ้างนะครับผมก็เอาง่ายๆนะครับผมก็ จี ยู ไอ นะครับผมซึ่งอ่ามันดูลื่นไหลกว่านะแล้วก็สวยกว่านะครับผม จี ยู ไอ คืออะไรพวกหน้าต่างอ่าแบบพวก stat อะไรพวกนี้นะครับผมซึ่งอ่าตอนนี้มีแค่ Inventory นะครับผมหรืออ่ากระเป๋านะครับผมโอเคนะครับผมซึ่งต่อมาก็คือ Animation แล้วก็แสงสีเสียงนะครับผมแสงคือแบบผมว่ามันดูแบบสวยกว่ามากเลยนะนะครับ ดูนะ พวกเงาพวกแบบเอฟเฟกต์แบบเวลาพุ่งในแบบนี้ก็ยังสวยเลยนะครับผมแล้วก็มีนี่ด้วยนะครับผมอ่าแบบกระโดดนี่นะครับ เสียงเวลากระโดดก็ใช้ได้นะผมกระหน่ำเลยนะครับ แล้วก็กด V นะครับผมทำอะไรได้เนี่ย ดูตรงมุมขวาบนนะครับซึ่งมันจะบอกปุ่มแบบคร่าวๆอยู่ดูนะครับผมนี่น่าจะเป็นฮาคิมั้งนะครับผมใช่ไหมเอ่ยเดี๋ยวลองกดกากบาทไปให้หมดสิชึบนะครับผมนี่ครับผมเป็นอาฮาคิจริงๆด้วยนะครับผมก็นั่นแหละนะครับคือเป็นวิชาวิธีวิธีการใช้ฮาคินะผมสามารถแยกส่วนได้ด้วยว่าจะใช้ตรงไหนนะครับผมซึ่งอ่า Steve One Piece ก็ไม่มีนะครับผมซึ่งผมไม่ได้ผมไม่อยากเปรียบเทียบนะแต่ผมไม่อยากเปรียบเทียบหรอกนะแต่ก็แบบอ่าเรียกว่าไง <laughs> ก็อยากจะแบบให้ท่านผู้ชมลองมา sneak peek ดูนะครับผมว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็กด U นะครับผมอันนี้คือเป็นการอ่าใช้เหมือนฮาคิมองเห็นนะครับผมดูนะครับ มันก็จะมองเห็นแบบ อี เอส พี เลยนะครับผม แล้วก็ R กด R นะครับผมรอก่อนโอเคกด R นะผมก็จะเป็นการเตะนะครับผมซึ่งสวยมากเลยนะครับผมคือแสงแบบ เอฟเฟกต์ผมชอบมากเลยแล้วก็ภาพในเกมนี่คือแบบสวยงามมากนะผมพวกแสงพวกอะไรนะครับผม แล้วก็อ่าสำหรับ อ่าการ dash ก็มีเท่านี้แหละเนาะก็นั่นแหละนะครับผมสำหรับ map ก็ ยังไม่มีอะไรพัฒนาเข้ามามากนะครับผมก็ต้องรอเวอร์ชันตัวเต็มแต่ก็เวอร์ชัน demo ก็อัปเดตเข้ามาเรื่อยๆนะผมพวกอาวุธพวกนี้นะครับผม อัปเดตเข้ามาอยู่นะนี่ครับผมผมจะโชว์ดาบไปดูนะครับ นะครับผมนี่เป็นดาบสีม่วงนะครับผม เป็นดาบสีแดงแบบ ดาบผมว่ามันทำสวยมากเลยนะ นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะไปดูใน Discord กันนะครับผมว่าผู้พัฒนานี่คือเขาแบบทำอะไรกันบ้างนะครับผมอัปเดตอะไรมาบ้างนะครับโอเคผมตอนนี้เราก็อยู่ใน Discord อ่าผู้พัฒนาเกมเรียบร้อยนะครับผมก็อันนี้จะเป็น Sneak Peek นะผมหรืออ่า ดูนะครับผมว่าส่องว่ามีอะไรอัปเดตที่เขาทำกันบ้างตั้งแต่ต้นเลยนะครับผมอันนี้เขาทำตั้งแต่เดือนอ่าเดือนเก้านะครับผมก็ ราวๆเกือบ สามเดือนนั่นแหละนะครับผม ก็อันนี้เป็นอ่า แบบตอนแรกๆเลยนะครับผมนี่เป็นการใช้ฮาคิแล้วก็การกระโดดนะครับผมซึ่งเอฟเฟกต์ในเกมก็เหมือนเหมือนในเวอร์ชัน demo เลยนะครับผม แล้วก็อันนี้เป็นการอ่า ยิงผลปีศาจของผลแสงพิก้านะครับผมนี่เป็นไงเอฟเฟกต์สวยมากนะผมแล้วก็มี จี ยู ไอ ครับผม ที่ยังไม่มีในเวอร์ชัน demo เมื่อกี้นะครับ นี่เป็นไงสวยไหม นะครับผม แล้วก็นี่เป็นดาบของตาเหี่ยวนะครับผมอันนี้เป็นอาวุธของอะไรไม่รู้นะครับอะไรก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็นี่เป็นแบบอ่า อะไรอะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมนะครับก็แต่ก็สวยนะผมว่าแบบ ปึ้งนี่ครับผม อุ้ยอะไรอะสึนามิมาหรอหรือยังไงโคตรสวยอะ นี่ก็จะเป็นการปล่อยเอฟเฟกต์แบบยิงพลังนะครับผมแบบนี้เลยนะ ก็นั่นแหละนะครับ นี่ก็จะเป็น จี ยู ไอ อ่าพวกโปรไฟล์นะครับผมนี่เขาโชว์มาเมื่อกี้นะครับนี่จะโหเงินในเกม โคตรเยอะนะครับผมนี่โอ้โห เมื่อกี้ใช้อะไรไม่รู้อะพี่โปรไฟล์โคตรเท่เลยนี่ก็จะเป็นแบบทุบพื้นลงไปทีนึงนะครับผมเท่มากอะผมชอบเอฟเฟกต์ที่เขาทำมากเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นผลไฟฟ้าหรือเปล่าหรือยังไง โอเคครับผมนี่ก็จะเป็นพวก อ่าเอฟเฟกต์ไม่ใช่เอฟเฟกต์สิ shader พวกเงาพวกแสงภายในเกมนะครับผมนี่นะครับ โคตรสวยนะครับพวกแบบแสงพระอาทิตย์เนี่ยแล้วนี่ก็จะเป็น จี ยู ไอ พวกโชว์ skill ว่ากดอะไรใช้อะไรนะครับผมนี่ก็จะเป็นอ่า ในโปรแกรม Blender นะผมหรือเป็นโปรแกรมที่แบบใช้แบบสร้างโมเดลอะไรพวกนี้นะครับผม นะซึ่งนี่เป็นน่าจะเป็นดาบนะครับผมภายในเกมนะครับ นี่ก็จะเป็นผลปีศาจคร่าวๆซึ่งผมว่ามันทำผลปีศาจออกมาได้แบบ มันไม่เหมือนพวกเกมอื่นนะผมว่ามันดูสวยกว่านะครับผมมันแบบดู smooth มากนะผมซึ่งมันเป็นอาจจะเป็นแบบ จุดเล็กๆแต่ก็ไม่มีใครสนใจแต่ผมสนใจนะผมซึ่งมันเป็นแบบท่านผู้ชมอาจจะมาแล้วอ่าอาจจะได้มาแล้วก็กินเลยใช่ไหมแต่ก็อันนี้ก็ มันสวยนะผมว่าแต่ในเกมมันก็อาจจะแบบไม่สวยเท่าใน Blender นะผมนี่ไงนี่ไงในเกม ก็สวยอยู่นะผมว่า นี่ก็จะเป็นอ่าอะไรวะเนี่ย นี่จะเป็นอ่า gameplay นะผมภายในเกมที่เขาปล่อยออกมานะครับ มาดูกันดีกว่านะครับผมนี่ อ๋อ นี่ไงหน้าต่างซื้อเรือนะครับผม นี่เราสามารถซื้อเรือได้นะครับ นี่ไงโอ้โหมีเรือโอ้โหโคตรเท่อะ เรือก็ทำออกมาสวยพอพอสมควรนะครับ แต่ผมว่ามันใหญ่ไปนิดนึง แต่ก็เหมาะสำหรับอาการ อ๋อ นี่ไงมีบอก location ด้วยนะผมว่าเราอยู่ตรงไหนนะครับ ocean นี่คือมหาสมุทรใช่ไหม โอ้นี่ไงเวลาเข้า location อื่นที่คือเกาะอะไรอะอ่านไม่ทันนะครับผม นี่คือเกาะอีกเกาะหนึ่งเป็นเกาะหิมะหรือเปล่าเนี่ย โอเคนี่ก็มีซื้อพวกอาเรือโอ้มีเรือเล็กด้วยนะครับผมนี่ อ๋อทำสวยพอสมควรนะครับ ก็คร่าวๆสำหรับ gameplay น่าจะประมาณนี้เลยนะครับผมที่พัฒนาอ่าปล่อยออกมาเท่านี้แหละนะครับผม ก็อย่างอื่นก็จะเป็นอ่าพวก อ่าผลปีศาจแล้วก็ดาบพวกโมเดลพวกโมเดลภายในเกมนะครับผมนี่นะครับ ก็ใครที่อยากได้อ่า อยากไปส่องนะผมว่าผู้พัฒนาเขาทำอะไรบ้างนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Discord นะครับผมไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะครับ นี่ก็น่าจะเป็นอ่าอะไรเนี่ย โชว์อะไรวะ เป็นกล่องหรือเปล่าอ๋อนี่ไงการเก็บกล่อง อ๋อนะครับผม เก็บแล้วเหมือนแล้วเหมือนจะได้เหรียญหรือเปล่านะครับผม นี่อะไรอะ โอ้โหโคตรสวยนะครับผมทอร์นาโดไฟฟ้า นี่ก็เป็นแสงภายในเกมนะเอฟเฟกต์เขาทำดีมากนะครับผมสำหรับ One Piece Destiny นะครับผม นะ แล้วก็อันนี้ด้วยนะครับผมพวก นี่น่าจะเป็นผลฟินิกซ์นะครับผมนะ ใช่ด้วยผลฟินิกซ์เท่มากเลยนะครับผม คือมันมีเอกลักษณ์แบบทำสวยมากนะผมคุ้มค่ากับการรอคอยแน่นอน ก็คนไทยคนไหนที่รอนะครับผมก็ ผมการันตีไม่ได้นะว่ามันจะปล่อยออกมาวันไหนนะครับผมแต่ก็คอยติดตามชมกันแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวก็ลิงก์ Discord แล้วก็ลิงก์เกมนะครับผม demo เนาะเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ฝากท่านผู้ชมนะผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ The Xesitz กันด้วยนะครับผมสวัสดีไปแล้วจ้าบ๊ายบายครับผม